ให้ดูสองพี่น้องนี่หยอกกันครับผม ตัวเมียทั้งคู่นะครับ พี่จีจี้กับน้องหลง ดูครับแล้วดูน้องหลงทำครับ <laughs> แกล้งพี่ใหญ่เลยครับผม ตัวเมียอะไรทำอย่างนี้เนาะเนี่ย ดูครับดู <laughs> สนุกกันใหญ่เลยครับเด็กๆ ดูน้องหลงทำครับ <laughs> แกล้งพี่ใหญ่เลยครับผม ทั้งคู่ก็เป็นหมาจรนะครับ คนที่ติดตามก็น่าจะรู้ดี พี่จีจี้ก็จรมาจากด้านภูเขา ส่วนน้องหลงก็อยู่ข้างถนนครับ นอนอยู่หน้าร้านทองก็มาเลี้ยงด้วยกัน เก็บมาเลี้ยงวันแรกก็ดูเนื้อตัวนี่มอมแมมเลยครับ ตอนนี้ก็มีสง่าราศีครับ สวยขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ชีวิตน้องหลงก็มีความสุขดีครับผม ถ้าพี่โชคแมวจรอีกตัวหนึ่งไม่หายไป สามพี่น้องนี่คงจะเล่นกันสนุกสนานเลยครับผม ตั้งแต่หายไปนี่น่าจะประมาณตก2 เดือนแล้วมั้งครับผม จะ2 เดือนแล้วแหละ ก็ไม่ยอมกลับมาอีกเลย ไม่รู้ไปไหนครับ ก็คิดถึงพี่โชคเหมือนกัน ตอนนี้ก็ดูน้องหลงกับพี่จีจี้เล่นกันไปก่อนครับผม ผมก็มีหน้าที่ลงคลิปเพื่อจะมีรายได้จากส่วนแบ่งโฆษณาจาก YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ เอาไว้มาเป็นค่าอาหารค่าขนมให้เด็กๆครับผม รวมถึงหมาจรแมวจรที่ผมเจอ ผมก็จะเอาเงินส่วนนี้แหละ มาไว้ซื้ออาหารให้เด็กๆ ก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกกำลังใจ ทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณครับผม